อืมอุ้ยโทษค่ะลืมไปค่ะ อุ้ยเสียงก็
อุ้ยเสียงมันร้องเหรอ
ใช่
อืม
อืม เขาเล่นอะไรกันอยู่อ่ะ
เอาหางขึ้นมาหน่อยสิ เอาหางขึ้นมาหน่อย
กระโดด
เออพ่นน้ำเอาหาง
นั่นแหละ
นั่นแหละสว่ย
นี สวยมาก อ่ะฮะ มาตรงนี้ดิมาข้างหน้านี่
ไม่ไม่เขาอยู่ตรงนี้
ยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
อืม เออ ยกหางนั่นแหละ ขึ้นมาแล้ว เออ สามตัวพร้อมกันเลยสิ เร็วจัดหน่อยสามตัวพร้อมกัน ไปไหนแล้ว จัดหน่อย จัดหน่อยสามตัวพร้อมกัน จัดหน่อย
ชอบตอนเขามาใกล้ๆเรานะ
เห็นชัดไหมล่ะจี้
เห็น
โอเค สามตัวพร้อมกัน เร็วเร็วเร็วโอ้โห
เจ็บเจ็บฝน เจ็บฝน
จ๋าจ้า จ๋าจ้า
วิดีโอปะ
ไม่ใช่ภาพนี้
ฮะวิดีโอถ่ายแล้ว
อ๋อกล้อง
เร็วเดี๋ยวก็ขึ้นไหมงามๆเร็ว อืมว่าเลย งามๆของงามๆสามตัว โอ้ย
โอ้โหชัตเตอร์ โอ้โหแฉะแฉะ
เร็วๆขอใกล้ๆเรือหน่อยสิ โอ้ยตอนนี้มือแข็งหมดแล้วก็ อุ้ยโทษจ้ะ
น้องไม่ได้ มันมาใกล้ๆเดี๋ยวคอยดูดี น้องไม่ได้ข้างค่ะ
อืมมันไปอยู่นู่นแล้ว
โอ้โห
เร็วระวังพี่ระวัง
พอเปลี่ยนมือถือมันนี่
อยู่ข้างเรือแล้วครับ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมาอยู่ข้างข้างแล้ว